ช้าไม่ได้แล้วสำหรับกลอนประตูดิจิตอลรุ่นยอดนิยมจาก Lockhome ต้องนี่เลยครับ เจ้า Inspire ราคาเริ่มต้นเพียง สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท รุ่นนี้ Lockhome เขายังอัดฟังก์ชันมาให้สำหรับใครที่กำลังมองหากลอนประตูดิจิตอลที่ถูกใจอย่างแน่นอน ตั้งแต่การกดรหัสและการสามารถเปลี่ยนแปลงรหัสโดยไม่จำกัดจำนวนครั้ง มีคีย์การ์ดและ mobile card รองรับสูงสุดถึง ห้าสิบ ใบ เหมาะสำหรับพื้นที่ที่มีคนเข้าออกเยอะ แถมติดตั้งได้ง่ายทั้งบานผลักและบานเลื่อน โดยไม่ต้องเอาลูกบิดเดิมออก และเจ้าตัวนี้นะครับสามารถกดรหัสผิดได้เพียง ห้า ครั้ง และจะมีสัญญาณเตือน จะไม่สามารถใช้งานได้เลย หนึ่ง นาที ที่สำคัญนะครับ เจ้า Lockhome ตัวนี้มีรับประกันมากถึง สอง ปี และถ้าหากสนใจกลอนประตูดิจิตอลของเรา สามารถติดต่อมาได้ที่เว็บไซต์ Lockhome หรือ ไลน์ at LOCKHOME นะครับ และสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า ศูนย์ แปด สี่ แปด สี่ ครับ สร้างชีวิตให้ดิจิตอลติด Digital Door Lock จาก Lockhome